ที่เอามาฝากคุณผู้ชมเนี่ยบอกว่ามีหลายประเด็นหลายเรื่องด้วยกัน เรื่องอากาศมีแล้วเรื่องน้ำมีแล้วนะครับ
ค่ะ
มาดูอีกหนึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้โดยตรงอย่างกรมฝนหลวงและการบินเกษตรนะครับ ซึ่งเรื่องนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดแพร่นะครับ มีการจัดพิธีรับปีกฝนหลวงพิเศษพระราชทาน กรมฝนหลวงและการบินเกษตรแก่ผู้เกี่ยวข้องจำนวนสี่รายครับ ที่ห้องประชุมจดหมายเหตุศาลากลางจังหวัดแพร่อำเภอเมืองจังหวัดแพร่สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดแพร่จัดพิธีรับปีกฝนหลวงพระราชทาน ของกรมฝนหลวงและการบินเกษตรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งคณะกรรมการกลั่นกรองมีการมอบปีกฝนหลวงพิเศษและเครื่องหมายความสามารถในการบินกิตติมศักดิ์ได้มีมติที่ประชุมพิจารณามอบปีกฝนหลวงพิเศษแก่บุคคลที่ทำคุณประโยชน์ให้กับกรมฝนหลวงและการบินเกษตร ซึ่งจังหวัดแพร่มีผู้ได้รับอนุมัติปีกฝนหลวงพิเศษจำนวนสี่รายและได้เข้ารับพระราชทานปีกฝนหลวงพิเศษต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ประกอบด้วยนายชุติเดชมีจันทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่นางสาวนิตยาพงษ์พาณิชย์รองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่นายสมเกียรติอาจสังนายอำเภอร้องกวางและนายณัฐสิทธิ์เถระรัชชนนท์ผู้อำนวยการสถานีพัฒนาที่ดินแพร่
สำหรับกรมฝนหลวงและการบินเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นหน่วยงานที่มีภารกิจด้านการปฏิบัติการฝนหลวงเพื่อเพิ่มปริมาณน้ำในพื้นที่การเกษตรพื้นที่ป่าไม้เขื่อนเก็บกักน้ำและช่วยบรรเทาภัยพิบัติด้านต่างๆโดยเป็นการรับสนองพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้าพระบิดาแห่งฝนหลวงผู้ทรงริเริ่มโครงการพระราชดำริฝนหลวงเป็นแนวทางการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน